สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกันกับแชมเปี้ยนฟาร์มนะคะมื้อนี้ส้มอยู่ที่ แปลงหญ้าเนเปียไต้หวันนะคะ อยู่ทุ่งนานะคะ ตอนนี้ พามาเฮ็ดงานนะคะ มื้อนี้ทั้งปล่อยน้ำเข้าแปลงนะคะ แล้วก็ ถากหุ่นนะคะ ถากหญ้านะคะ เนื่องจากเข้ารอรถไถนะคะสำหรับขุดร่องนะคะ แผนการที่เราวางไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ ก็คือการกำจัดวัชพืชด้วยการเอารถไถมาขูดร่องนะคะ แต่ตอนนี้มันขูดบ่ได้แล้วนะคะ เพราะว่า ต้นหญ้านะคะ ต้นวัช หญ้าเนเปียไต้หวันก็คือต้นเขายาวแล้วนะคะทำเอารถมาขูดตอนนี้เดี๋ยวต้นหักนะคะ เลยเข้าแล้วค่ะ ตอนนี้เลยเข้าแล้วนะคะ ก็เลยต้อง กำจัดวัชพืชนะคะ แผน2นะคะก็คือเฮ็ดคือเก่านะคะ ก็คือการถากหุ่นนะคะ ถากรุ่นนะคะ เอารุ่นนะคะ รอรถไม่ไหวแล้วนะคะ ก็เลยเป็นในเรื่องของการถากหญ้านะคะ ทีมงานเราเหมือนเดิมนะคะตาจวงเยเรือนะคะ ถากรุ่นนะคะ ตอนนี้ก็ มีเป้าหมายว่า ให้เลยตรงลกๆใช่ไหมยาย <laughs> เป้าหมายวันนี้คือเลยตรงลกๆนะคะ เหมือนละ3-4แถวนะคะ3แถว4แถวนะคะ หญ้าทั้งเบิดมี28แถวนะคะหญ้าอยู่นี่ทำจำบ่ผิดเนาะ แม่นบ่บุ28แถวนะคะ เป็นพื้นที่2ไร่นะคะยาวถอดพูนนะคะ ตอนแรกว่าสิเอา ตกนาพุ่นละนะคะหอดพูนนะคะสักสิหอดบ่บุนะคะ ถ้าบ่ปวดหลังก่อนนะคะ เพราะว่าตอนบ่ายสมก็ต้องไปเฮ็ด ภารกิจก็คือการเลี้ยงแพะนะคะ หนึ่งในเทคนิคของการปลูกหญ้ายังไงให้งามนะคะ สิ่งที่ คนปลูกหญ้าต้องให้ความสำคัญก็คือในเรื่องของการกำจัดวัชพืชนะคะ เพราะว่าวัชพืชเนี่ยมันเป็น ตัวที่ดูดทั้งน้ำนะคะ ดูดทั้งแร่ธาตุในดินนะคะ รวมถึงปุ๋ยที่เราใส่กับหญ้าเข้าไปนะคะ ถึงเฮาสิอัดปุ๋ยหลายจังใดก็แล้วแต่นะคะ ถ้าวัชพืชมันหลายนะคะ มันก็เฮ็ดให้ผลผลิตที่เฮาได้จากหญ้านะคะบ่ได้หลายเท่าที่เฮาต้องการนะคะ เพราะว่ามันมีวัชพืชนะคะหญ้าตามธรรมชาตินะคะที่ แย่งอาหารนะคะมาแย่งอาหารของหญ้าเข้าไปนะคะ เราก็เลยต้องกำจัดเขาออกไปนะคะ เอาวัชพืชได้รอบแรกนะคะ การปลูกหญ้านะคะ รอบถัดๆไปก็คือบ่ได้มีปัญหาแล้วนะคะ หมายถึงรอบอัตราการตัดนะคะ ถัดไปก็ไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่าหญ้ามันสิใหญ่บ่ทันหญ้าที่เป็นวัชพืชนะคะสิใหญ่บ่ทันหญ้าที่เราปลูกนะคะ ดังนั้นนะคะหญ้ารอบแรกต้อง ค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆนะคะ แบบไอ้ดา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 บตำรวจนะคะ ตอนนี้ปลูกหญ้าขายเรียบร้อยแล้วนะคะ ไอ้ดาบอยู่ขอนแก่นของเฮาตอนนี้ได้ข่าวว่าขยายแปลงใหม่แล้วนะคะ พี่จะมีพี่ดาบนะคะ อยู่ที่ขอนแก่นนะคะเป็นปลูกหญ้าขายคือกันกับส้มนะคะ ขยันมากๆนะคะ ใส่วิธีเสียหญ้านะคะ พัก ออกจากเหมือนกับว่าเลิกงานจากตำรวจดูแลพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ หลังเลิกงานอ้ายก็เข้าแปลงหญ้านะคะ ไปถากหญ้านะคะเห็นไหมเป็นตำรวจน้ำดีมากๆนะคะ ปลูกหญ้าขายคือกันกับส้มนะคะไผปลูกหญ้าขายแสดงว่าน้ำดีนะคะ เพราะว่ามีน้ำในการปลูกหญ้านะคะ เพิ่นก็เลยกลายเป็นตำรวจน้ำดีอะ <laughs> เซลๆนะคะ ตอนนี้ก็จะ 11 โมงแล้วนะคะ อากาศก็ยังเย็นอยู่นะคะ เดี๋ยวก็ ส้มไปเฮ็ดงานก่อนนะคะ ไปเสียหญ้าต่อก่อนนะคะ ซอยตะจวงก็ซอยตะ ยายเหลือก่อนนะคะทำงานช่วยกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนบ่ายนี่ต้องไปปล่อยแพะไร่ทุ่งนะคะ ปะเฮาไปเฮ็ดภารกิจกันสำหรับ การเสียหญ้าถอนหญ้าถากหญ้านะคะเนาะหนึ่งใน เทคนิคของการปลูกหญ้ายังไงให้งามนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้น้องส้มลาไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามผลงานนะคะหญ้าเนเปียไต้หวันนะคะ หญ้าเนเปียไต้หวันจำนวน 2 ไร่ของเรานะคะ ปลูกช่วง หน้าหนาวมันจะเป็นประมาณใดนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปนี้น้องส้มลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ